อุปกรณ์ในการฝังยานะคะ ก็จะมีเซตฝังยาคุม ในเซตฝังยาคุมก็จะประกอบด้วยผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางนะคะ แล้วก็ผ้าสี่เหลี่ยมธรรมดาค่ะ สปันสำหรับเพ้นยา ถ้วยสำหรับเทยาสำหรับ เทยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะทำผ่าตัดค่ะ อุปกรณ์ที่ที่จะต้องเปิดเข้ามาเติมในเซตนะคะ ก็จะมีไซลิงเข็ม เบอร์ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เข็มเบอร์ยี่สิบสี่ สำหรับที่จะ ฉีดยาชา ยาชา สองเปอร์เซ็นต์ ไซโลเคน with อะดรีนาลีน หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไซโลเคน with อะดรีนาลีนก็ได้ ยาฝังคุมกำเนิด หลอดยาฝังคุมกำเนิด อันนี้คือแบบหนึ่งหลอด สามปี เตรียมบริเวณที่จะผ่าตัดนะคะ จัดท่าคนไข้ในลักษณะนอนหงาย นอนหงาย หงายแขนขึ้น โดยที่วัดจากปุ่มกระดูกด้านใน อยู่บริเวณท้องแขนห่างจากปุ่มกระดูกด้านในประมาณ แปดถึงสิบ เซน หรือว่าใช้นิ้วมือก็ได้ประมาณ สาม finger breadth เป็นจุดเริ่มต้นในการฝังยาจ้ะ ได้ตำแหน่งแล้ว เราก็จะทายาฆ่าเชื้อ โดยทาสองรอบ วนออก เสร็จแล้วก็ปูผ้า ปูผ้า sterile โดยให้ผู้ ผู้รับบริการยกแขนขึ้น ด้าน ด้านใต้แขน ด้านใต้ของแขน เสร็จแล้ววางแขนลง บริเวณผ้า sterile จากนั้น ให้ปูผ้าสี่เหลี่ยมที่มีช่องนะคะ หรือว่าผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางทับบริเวณที่จะทำผ่าตัด ให้คลุมทั้งหมด การฉีดยาชา ฉีดในชั้นใต้ผิวหนัง สอดเข้าไปเป็นแนวตรงในแนวที่เราจะฝังยาคุม ฉีดยาชาบริเวณที่จะทำผ่าตัดหรือฝังยาคุมกำเนิด ในกรณีนี้หนึ่งหลอดจะใช้ยาชาประมาณการดอดูนะคะ
อันนี้คือสามซีซี
ว่ามีเลือดไหม แล้วก็ค่อยๆพุชยาชา ถอยเข็มออกมาตามแนว หลังฉีดยาชาทดสอบว่าเจ็บหรือเปล่าโดยการใช้ forceps เป็นตัวทดสอบนะคะ ถ้าไม่เจ็บแล้วก็เริ่มทำการฝังยาคุมกำเนิดได้ ตัวยาคุมกำเนิดแบบหนึ่งหลอด ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ปลดปลอกของยาฝังคุมกำเนิดออก ตึงผิวหนัง ตึงผิวหนังบริเวณที่จะฝังยาคุมกำเนิด แล้วก็ตั้งหลอดยาคุมกำเนิดหลอดยาฝังให้ทำมุมประมาณ สามสิบ องศากับผิวหนัง เริ่มทำการฝังยาคุม ดันเข้าไปจนสุดแท่งของหลอดยาฝัง แล้วก็ ลูด ตัวพังเจอร์ที่มีลงมาให้สุด จากนั้นก็ดูบริเวณปากแผลว่า มีเลือดออกมา หรือไม่ อุปกรณ์ที่เพิ่มจากแบบหนึ่งหลอดนะคะ ก็จะมีตัว โทคาสำหรับสอดยาฝังคุมกำเนิดนะคะ แล้วก็ยาฝังคุมกำเนิดใส่ในถ้วยค่ะ ฟอร์เซปสำหรับหนีบหลอดยาตอนที่จะฝังยา ขั้นตอนก็คือ ฉีดยาชาบริเวณที่จะฝังยาคุม เราจะฝังยาคุมให้เป็นแนวแบบนี้นะคะ ตัว V ตัว V แบบนี้ ฉีดยาชาก็ฉีดในแนว V คือ ปักเข็มลงไปแล้วก็เล็งไปตามแนวที่เราจะฝัง ฉีดยา ชาด้านละประมาณ หนึ่งจุดห้า ซีซี ทดสอบว่าชาหรือยังนะคะ โดยการใช้ forceps ค่ะ ถ้าเริ่มชาแล้ว ก็เริ่มฝังยาคุมกำเนิด ในหลอดที่เป็น โทคาที่ใช้สำหรับฝังยาคุมแบบห้าปีจะมีขีดนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ขีดด้านล่างแล้วก็ขีดบน ในการฝังยาเราจะแทงให้มิดผิวหนังถึงขีดล่าง แล้วก็จะเบนไปตามแนวที่เป็นพัดนะคะ แบบนี้นะคะ ขีดเข้าไปถึงถึงขีดแรกก็เบนไปเป็นตัว V ตามแนวที่เราฉีดยาชาไว้ เข้าไปจนถึงขีดที่เป็นขีดที่สอง ให้เราถอดตัว พังเจอร์หรือว่าตัวสไตเลตนี้ออกมา แล้วเราก็ใส่ยา หลอดยาเข้าไป เสียบตัว puncture เข้าไปนะคะ ให้รู้สึกว่า ตึงมือไม่ต้องดันนะคะ ตึงก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ความห่างอันนี้คือระยะที่หลอดยาอยู่ภายในตัว trocar ถอด ตัว puncture fix ตัว puncture ไว้ แล้วก็ถอยเข็ม ออกมา ให้เห็นขีดขีดแรกที่เราเสียบเข้าไป เปลี่ยนแนวค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่ง ที่เราฉีดยาชาไว้ในตอนแรก นี่ค่ะ จนถึง ตัวขีดด้านบน ถอดสไตเลตออกทำเหมือนกับหลอดเมื่อกี้เลยนะคะ ใส่ยาใส่ตัวหลอดยาฝังเข้าไป ในตัว trocar ใส่ puncture ให้ตึง fix puncture ไว้แล้วถอยหลอดยาออกมา จนจนชิดจนชิด puncture เสร็จแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆถอยหลอดไอตัว trocar ออกมาพร้อมกันกับ puncture นะคะ กด ปากแผลไว้แล้วก็อาจจะคลำดูหลอดยานิดนึงว่ามีหลอดยาในชั้นใต้ผิวหนังไหมนะคะ ก็จะเป็นหลอดยาในชั้นใต้ผิวหนัง แล้วก็ดูบริเวณ แผลว่ามีเลือดซึมไหม จากนั้นก็ทายาแล้วก็ ปิดแผล เหมือนเดิมอันนี้ค่ะจ้ะ